เกอร์
คุณดาวบ้านนอก
คุณดาว คุณดาวบ้านนอกเหรอ
อยู่อเมริกา
โอ้สาธุสาธุนะคะ
อยู่รัฐฮาวาย
ขอให้คุณดาวมีแต่ความสุขความเจริญนะ คุณดาว หันซ้ายขอให้เงินมา หันขวาขอให้เงินข้าวเป็นเจ้าเงินล้าน ขอให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลหนีเด้อคุณดาว ให้กลับไปหาเจ้าร้านร้านล้านเท่านะ เงินที่ให้ป้าคำใสนี่ ก็สาธุสาธุ ขอให้มีความสุขเด้อลูกเด้อ เกิดมายังไม่ได้ อ่าเท่านี้นะสติกเกอร์
ครั้งแรกเนาะครั้งแรกที่ได้เท่านี้
ครั้งแรกในชีวิต
เมื่อก่อนเคยได้
หัวใจมันเต้นตุ่มตุ่มตำตำ
เมื่อก่อนเคยได้ สูงสุดก็เก้าดอลลาร์ ห้าดอลลาร์เก้าดอลลาร์
อ่าห้าห้าดอลลาร์
อืม
เออ อันนี้เท่าไหร่นะเสือ
สิบเก้าจุดเก้าเก้า
โอ้มากๆ ขอให้เจ้ามีแต่ความสุขความเจริญเด้อลูกเด้อ
นะฮะก็ดีใจกับป้าคำใสด้วยนี่นะฮะ
แม่ก็อ่านไม่เป็น นี่นี่นี่เสือ
ซุปเปอร์สติ๊กเกอร์นะฮะ
นี่นี่
จากคุณดาวบ้านนอกนะฮาวายนี่นะฮะ
โอ
ส้ีส้มนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
สีส้มอุดมสมบูรณ์ โอ้ดีใจเลย <laughs> ไม่ไม่กินข้าวก็อิ่มสามวันเลยนะ <laughs> โอ้ยยายคำใสไม่เคยได้จริงๆ อ่าเยอะขนาดนี้ ขอบใจมากๆเด้อลูกเด้อโอ้
โอ้โห กล้วย ลุงช่างทำไมหวีใหญ่ยาวขนาดนี้คุณผู้ชม มีประมาณสามหวีเนาะนะครับ หวีหนึ่งก็ ประมาณสิบลูกนะยกเว้นหวีนี้นะแกรนอยู่สองลูกนะครับผม โอ้โห มะเขือเทศ อุ้ยทำไมลูกดกจังอ่ะ เอ้ย ไม่ใช่มะเขือเทศมันมะเขือธรรมดา โอ้ยเบลอแล้วพี่เสือเนี่ย นี่มะเขือเทศอยู่ตรงนี้โอ้ ดกยิ่งกว่ามะเขือนู่นอีกนะ ดูนะ โอ้พริกนี่พริกแบบนี้นะคุณผู้ชมกินกับปลาจ่อมแซ่บมากเลยนะ แต่ที่ดกสุดๆแล้วก็ดกยิ่งกว่านะฮะนั่นก็คือ แตงกวานะครับ ดอกเยอะมากเลยนะฮะแต่ไม่รู้ว่าเขาจะติดลูกเยอะไหมเนาะ โอ้ยดูนะฮะดอกทุกขั้วเลยนะครับคุณผู้ชม อ้าวนี่ไง ลูกมีแล้วโอ้โห เอามารอลุ้นนะฮะว่าลูกจะโตขนาดไหนคุณผู้ชมนะฮะเอ๊ะทำไมใบมันดูเล็กๆนะมันใช่แตงกวาหรือเปล่านะครับ ใบมันเล็กเกินไปเนาะนะแตงกวาใบมันใหญ่กว่านี้ไหม อืมเคยเห็นของย่าชิมันใหญ่กว่านี้นะคุณผู้ชมนะฮะ เออต้องลุ้นนะฮะ เออ ลูกยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่เนาะนะครับ ยังน้อยๆอยู่นะครับเท่านิ้วก้อยเท่าลูกดักแด้อยู่เนาะนะครับ อ้าวนี่ไงเห็นลูกนี้นะเริ่มโตแล้วนะฮะ
สายบุญนะก็อยู่ในบ้านสวน้พุ่น
โอ ซิ่งมาแล้วสาวซิ่งสาวซิ่งโอ้โห
เอออยู่ในบ้านตาเทนั่นล่ะ
ตามหาพ่อหว่างนี่เองนะฮะ
เอออันนั้นล่ะบักสายบุญล่ะอันนั้นน่ะ เออ
อัปเดตร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ตอนนี้ก็ทำโครงเหล็กนะฮะในส่วนของจั่วนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ หน้าหลังนะใกล้จะแล้วเสร็จแล้วนะครับช่วงเช้าที่ผ่านมานะก็จะมี นะฮะ แอด บ้านนานะครับ มาช่วยนะฮะพอแอดบ้านนากลับไปก็จะมีบ่าวมืดนะกับลุงหว่างนะฮะ รับไม้ต่อนะฮะ ส่วนพี่เสือนั้นนะฮะไม่ถนัดนะในงานส่วนนี้นะครับผมนะฮะก็ขออยู่ห่างๆแทนนะครับ แดดร่มลมตกแล้วนะฮะ ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมอย่างยิ่งนะฮะในการทำงานนะครับ เนื่องจากตอนกลางวันร้อนมากเลยนะคุณผู้ชมครับ วันนี้พี่เสือหายไปค่อนข้างนานนะฮะกว่าจะลงคลิป นะครับเนื่องจากว่า ได้ทำหน้าที่นะฮะเป็น นะผู้นำทริปหรือว่าผู้จัดการทริปหรือว่าทริปไม่ได้เจอนะฮะ ในการที่จะไปท่องเที่ยว พัทยาสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะฮะ สามวันสองคืนนะฮะซึ่งพี่เสือก็ นะได้ดีลนะฮะในส่วนของที่พักนะทั้งสองคืนนะฮะ นะมาได้ในราคาที่พิเศษสุดๆนะครับผมนะฮะ รวมถึงนะฮะ ที่รับประทานอาหารนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมื้อค่ำเนาะนะฮะว่าจะไปที่ไหนแล้วก็ นะแผนการท่องเที่ยวนะว่าในแต่ละวันนั้นนะเราต้องนะไปเที่ยวที่ไหนนะไปกี่โมงนะครับ นะแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับผมนะก็ คาดว่าจะเป็นทริปที่สร้างความประทับใจนะให้กับ นะลุงช่างและก็ป้าสวนผักนะฮะ สำคัญเลยนะก็ นะ น้องน้ำมนต์กับน้องโอมนะฮะ ป้านะก็ได้เล่าให้พี่เสือฟังเมื่อเช้านะบอกว่าน้ำมนต์นะน้ำมนต์นะชอบแบบ adventure ผจญภัยสนุกสนานนะครับ ก็คือเป้าหมายก็สวนน้ำรามายณะนะครับ ส่วนน้องโอมนั้นนะชอบแบบชิลๆหน่อยนะที่มันไม่ต้อง ผาดโผนนะฮะเขาแบบ slow life นิดๆนะฮะ ง่ายๆนะก็ นะจะพาไปที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลนะฮะ ของกองทัพเรือนะฮะ นอกจากนี้ก็ยังมีอีกหลายจุดนะที่จะต้องไปนะ ต่อติดตามได้ใน วันพรุ่งนี้ละกันเนาะนะเดี๋ยวจะมาสรุป นะ แพลนให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับผมนะฮะ แต่แอบกระซิบหน่อยนะว่าที่พักสวยมากนะคุณผู้ชมนะ เป็นบ้านพูลวิลล่านะที่ได้รับการสนับสนุนนะจาก นะคุณบลูนะฮะคลิปนี้ก็ต้อง นะยกเครดิตให้กับคุณบลูนะว่าน่ารักมากๆเลยนะครับผมนะ นะอดใจรอวันพรุ่งนี้นะคุณผู้ชมเนาะนะครับ นะฮะจะพามาเดินเล่นในสวนก่อนจบคลิปนะฮะก็มีตัวป่วน สี่ขาแสนซนนะฮะไอเรื่องตามมาทำไม โอ้ย นั่นนั่นนั่น นั่น อ้วนเป็นลูกหมูแล้วเราอ่ะฮะ เฮ้ย ทำอะไรฉี่เหรอ <laughs> ออกมาฉี่นอกบ้านเออรู้ความเนี่ย อะไร เห็นอะไรอ๋อเห็นลาเต้เหรอ นี่ลาเต้นะฮะพ่อของปากแปรเนี่ย ชีต้าชูก้านั่นเองนะ ว่าไงอ่ะเราจะไปไหน เฮ้ย ปากแปรไปไหนอือ นี่ก็อ้วนเป็นหมูเลย โอ้ดวงอาทิตย์เวลานี้สวยงามเลยนะครับผม อ่านะเดี๋ยวปรับแสงแป๊บหนึ่งเนาะ โอ้งดงามนะคุณผู้ชม อ่ะนะครับก็คลิปนี้อาจจะเป็นการรวมๆบรรยากาศหลายๆจุดนะฮะมารวมกันนะนะขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับฝากชมคลิปอื่นๆย้อนหลังชมโฆษณาให้กำลังใจด้วยนะครับสวัสดีครับ